เอาไปนะคะ
คันนี้
เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง <laughs> คันเดียวไม่เคยจบ อ่ะ นี่
ชุดสีในรถ ยังไหม
นี่ โอ้โห นี่แบบว่า
เอาโทรศัพท์
ได้ เออ
ใส่ท้องให้
นี่คือแบบว่า สดสดร้อนๆนะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ เฮ้ย จริงๆมันเปิดไฟได้ เฮ้ย โห <laughs> ทุกคนดู พอเปิดไฟแล้วแบบว่า <laughs>
ไฟลองเปิดไฟได้
แต่มันจะสภาพดี ถ้ามัน
นี่ค่ะ
ถ้าเช็ดนิดเดียวก็ล้าง
สุดยอดเลย
ชุดสีมีแต่ไม่มีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย นอกนั้นมีหมดแล้ว กุญแจไม่มี แต่รถถ้าไปล้างอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นะเขาจอดปูน เขาจอดไว้หน้าบ้าน
อือหือ
เขาคนรวยนะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้าบ้าง ว่าอ๋อนี่
ชุดสีอยู่ในรถชุดสีข้างหลังไฟเลี้ยว
อันนี้สีอะไรสรุป อ๋อ
สี
นี่ ม่วง
สีม่วง สีม่วง ในรถ
นี่นะคะ
เจ อาร์ ด้วยคันนี้ผมจะขายคู่สองคันทีเดียว
โอ้โห รถบ้านนอก
เท่าไหร่เนี่ย เจ อาร์ พี่
นะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ผมจะขายคู่ สองคันสามพันห้า
สามพันห้า ขายแดง
ถูกว่า
อันนี้คือ สำหรับสายลุย น่าจะมาเป็นแบบว่าในป่านะคะคันนี้ อาจจะขอเช็คสภาพ
มันมีเล่มคันหนึ่งไหมพี่ เจ อาร์ เนี่ย
มีเล่มคันนึง คันนี้มีเล่ม คันนี้มีเล่มแต่คันนี้เครื่องติด คันนี้มีเล่ม ชุดโอน ชุดโอนหมดเลยนะ
เต็มหมดแล้ว
ฟีโน่เขาระงับทะเบียน ทะเบียนไม่หลุด
ฟีโน่นี่ลดได้เท่าไหร่พี่
ไปโทษนะฟีโน่ สุดแล้วฟีโน่นะ
นี่พาดูชิ้นส่วน สีม่วง
ละ
สีม่วง
ล้าง ไม่เอาไม่เป็นไรนะฟีโน่อะ
คิดจะหาพ่วงไปให้มันได้กับคันนู้นเลย
อันนี้น่าจะเป็น เจ อาร์ นะ
อืม
นี่ นี่ โห
เจ อาร์ สองพัน ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยถนัดด้วย
มาเดี๋ยวเราไปคำนวณกัน